สวัสดีครับ อยู่กับต.ต้องครับ วันนี้พามาดูเจ้าไอ้หนุ่มจากแดนจีน บุกป่า SANY ครับ SANY SY135c งานแถมนะพี่น้อง <laughs> งานแถม ขอวานแป๊บหนึ่ง มาทำงานรายวันนะ เสร็จละ ทีนี้ขอแถมหน่อย ทำทางเข้าเทปูนอะ รถปูนเข้าไม่ได้ แคบๆ เลย นะ ไปเทปูนข้างในนู้น นู่น บั้นท้ายใหญ่ๆ เลย SANY SY135c นะ ไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้ว เจ้าของขับเอง เถ้าแก่ขับเอง เหลือเท่าไหร่ เป็นของตัวเองทั้งหมด ทีมงานเขามีรถดัมป์ด้วยนะ มีรถไถด้วย ครบฮะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ฮะ ทักเพจมาก็ได้ฮะ แถวเชียงใหม่นะพี่น้อง รับงานแถวเชียงใหม่ โอเค งานแถมอะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปส่งขึ้นเทรลเลอร์ด้วยฮะ จบงานแล้ว ปรับทางเข้าให้รถปูนเข้าเทได้ฮะ รกเหลือเกิน หน้างาน บุ้งกี๋ใหญ่ๆ เลย เอา ลูดสักทีหนึ่ง เทรลเลอร์อยู่โน่นนะ จะไปขึ้นเทรลเลอร์แล้ว เสร็จแล้ว มีงานต่อนะ มีงานทุกวันนะ ไปแล้ว จะขึ้นเทรลเลอร์แล้ว นั่นละ ครับผม ขอบคุณครับพี่ เรียบร้อยฮะ งานขอช่วยฮะ จ้างมา 10 วันนะครับพี่น้อง จ้างมา 10 วัน 11 วันด้วย งานรายวันนะ ราคาต้องถามเองฮะ ราคารายวันน่าจะแล้วแต่จำนวนวันที่ว่ามาทำอะ ทำนานก็ได้ลดราคาไปอะ ทำวันเดียวก็มันก็จะมีค่าขนส่งเนาะ อันนี้มีแถมด้วยนะ แถมวันหนึ่งอะ แถมวันหนึ่งแล้วก็ขอปรับที่ตรงนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ คนขับคุยง่ายฮะ เจ้าของขับเอง อ่ะ มาดูเขาขึ้นเทรลเลอร์ฮะ อ่ะ มาส่งขึ้นเทรลเลอร์ด้วยฮะ ดูเทคนิคใครเทคนิคมัน แล้วก็ อันนี้ก็ <coughs> ถอยขึ้นเลยนะ ถอยขึ้นแล้วก็ดูดตัวเองเข้า เอาสปร็อกเก็ตขึ้นก่อนนะ บางคนก็บอกว่าเอาล้อนำขึ้นก่อน ก็สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้อง ถนัดใครถนัดมัน โอเคฮะ เรียบร้อย เทรลเลอร์สองเพลานะ มีงานเหมาต่อฮะ เรียบร้อย โอเคครับ โอเคครับ ลาไปก่อนกับเจ้า SANY SY135c ฝากกดติดตามช่อง ต.ต้องด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube ขอบคุณครับ สวัสดีครับ